คอมเมนต์เวียดนามโคตรเฮลั่นเลยนะครับ หลังจากมีการจับฉลากแบ่งสายในรายการ AVC Women Volleyball Nation Cup 2025 โดยแฟนคลับของวอลเลย์บอลเวียดนามสุดมั่นใจเลยนะครับว่าตัวเองน่ะจะคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอน แต่แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามโคตรงงเลยนะครับ ว่าทำไมจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็ประเทศไทยทำไมไม่มารายการอันนี้บ้าง ถ้าเกิดมานะ มันจะเป็นสีสันให้กับเวียดนามเลย สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องสตาร์คอมเมนต์อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกัน หลังจากสดๆร้อนๆเลยนะครับ ในเมื่อ 2 วันที่แล้ว มีการจับฉลากแบ่งสายวอลเลย์บอล AVC Nation Cup 2025 โดยมีการจับฉลากทั้งชายทั้งหญิงนะครับ แต่ทั้งสื่อและก็แฟนคลับของเวียดนามนั้น เขาน่าจะสนให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามมากกว่าครับ โดยทีมชาติวอลเลย์บอลของเวียดนามนั้นอยู่ร่วมกลุ่ม A แถมยังเป็นเจ้าภาพอีกครับ ร่วมกับเวียดนาม ออสเตรเลีย อินเดีย ไต้หวัน ฮ่องกง แล้วก็จีน กลุ่ม B รองแชมป์อย่างมีคาซัคสถาน ฟิลิปปินส์ อิหร่าน อินโดนีเซีย มองโกเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ แล้วในตอนนี้แฟนคลับเวียดนามก็บอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ดีเลยนะครับสำหรับวอลเลย์บอลเวียดนาม ในการป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งที่แล้วนะเป็นแชมป์แล้วก็ไปร่วมรายการระดับโลกมา แม้ว่าจะตกรอบก็ตามนะครับ แต่ชาวเวียดนามคราวนี้ก็สุดมั่นใจเลยนะครับว่าทีมของตัวเองนะจะดีพอที่จะคว้าแชมป์อีกสมัยหนึ่ง แต่รายการนี้ก็เป็นรายการระดับสะสมคะแนนระดับโลกนะครับ ก็เลยทำให้เวียดนามนะสนใจเป็นพิเศษเลย เพราะว่าถ้าเกิดมีคะแนนระดับโลกดีมากเท่าไหร่ ก็จะมีความฝันว่าไปร่วมเนชั่นลีกกับไทยได้เท่านั้น เพราะว่าในรายการ AVC Nation ครับ ก็จะมีแต่ทีมที่เวียดนามนะรู้ว่าจะปราบได้แน่นอน แต่อาจจะมีคาซัคสถานเลยนะครับ ที่อาจจะเป็นคู่แข่งของเวียดนามได้ แต่แฟนคลับเขามั่นใจเลยนะครับว่าจะเป็นแชมป์ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าในครั้งล่าสุดเวียดนามนะก็เอาชนะคาซัคสถานมาได้ครับ แต่การสะสมที่ไปร่วมเนชั่นลีกเวียดนามตอนนี้อาจค่อนข้างยากหน่อย แต่ก็มีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามบางคนนะครับยังงงอยู่ว่าทำไมจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ไทยทำไมไม่มารายการ AVC Nation Cup อย่างนี้บ้าง อาจจะเป็นสีสันให้กับรายการนี้ได้เลย เอาละครับทุกท่านไม่เป็นการเสียเวลาในการรับฟังเราไปฟังคอมเมนต์เวียดนามกันครับ คอมเมนต์เวียดนามท่านแรกครับ เวียดนามคาซัคสถานนี้น่าได้เข้ารอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมเวียดนามนี้ต้องพยายามให้หนักเลยนะเพื่อคว้าแชมป์และอันดับสะสมไปเนชั่นลีกต่อไป คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันนะอยากให้เวียดนามแสดงศักยภาพอีกครั้งหนึ่ง แต่ฉันเชื่อว่านะเวียดนามจะชนะได้ แม้ว่าพวกเขาจะมีคาซัคสถานกับอินโดนีเซีย ในการเป็นอุปสรรคแต่เวียดนามนะจะคว้าชัยให้ดู คอมเมนต์ต่อมาครับอวยพรให้สาวดาวทองของเวียดนามคว้าแชมป์ให้ได้นะ คอมเมนต์ต่อมาครับ สะดวกมากเลยทัวร์นาเมนต์นี้ผมรู้ว่าทีมเวียดนามน่ะโคตรแข็งแกร่งกว่าทีมอื่น โอกาสที่เราน่ะแค่เอามาฝึกซ้อมให้กับดาวรุ่งของเวียดนามน่ะก็พอแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมพูดเลยนะ เวียดนามในตอนนี้จะชนะการแข่งขันหมดทุกแมตช์เลย คอมเมนต์ถัดมาครับทำไมไม่มีไทยกับจีนล่ะ ถ้าเกิดมีเวียดนามอาจจะมีสีสันก็ได้นะ คอมเมนต์ถัดมาครับ ถ้ามีจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็ไทย ที่มาเข้าร่วมรายการนี้นะ ทีมของเราเนี่ยก็คงไม่คว้าแชมป์ง่ายถึงขนาดนี้หรอก คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าไม่มีไทยนะ ฉันนะไม่อยากดู คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ผมนะขอถามหน่อยสิว่าทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียมันมีอะไรให้น่าตื่นเต้น ถ้าเกิดไม่มีทีมแข็งแกร่งอย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีนแล้วก็ไทย แล้วมันจะไปน่าสนใจอะไรล่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับ การแข่งขันในครั้งนี้ของเวียดนาม มันจะมีเฉพาะทีมเอเชียระดับล่างหรือไงกัน แล้วดูซิดูไทย จีน เกาหลีใต้ก็ญี่ปุ่น ตอนนี้ทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียไปอยู่ในรายการเนชั่นลีกหมดแล้ว ดังนั้นพวกเขานะคงไม่ได้เล่นทัวร์นาเมนต์นี้หรอก คอมเมนต์ต่อมาครับ กลุ่ม A น่ะคงมีเวียดนาม กลุ่ม B คงมีอินโดกับคาซัคสถานเท่านั้นแหละที่เป็นทีมเต็งแชมป์ คอมเมนต์ถัดไปครับ รายการของเรานี้มันไม่มีเกาหลีใต้หรือไงกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ มันไม่มีพี่ใหญ่อย่างประเทศไทยเหรอ ฉันนะอยากเห็นประเทศไทยเล่นจัง คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมไทยนี่เขาเป็นทีมระดับโลกไปแล้วนะ แล้วเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกด้วย พวกเขานะคงไม่มารายการพวกนี้หรอก คอมเมนต์ถัดไปครับ ไม่มีทีมไทยแล้วฉันจะดูอะไร เพราะว่ารายการนี้มันคงน่าเบื่อแย่ คอมเมนต์ถัดไปครับ เวียดนามมักจะเจอทีมอ่อนอยู่เสมอนั่นแหละ มันคงเป็นการเล่นที่น่าเบื่อแน่นอน คอมเมนต์ของคนถัดไปครับ เวียดนามฉันนะอยากให้เวียดนามน่ะเลื่อนชั้นจะแย่อยู่แล้ว พวกเราน่ะจะต้องอยู่ดิวิชั่น 2 ตลอดไปยังไงกัน แล้วก็มีคอมเมนต์มาต่อกับคอมเมนต์ด้านบนนี้ว่า ก็วอลเลย์บอลเขาเอาอันดับที่สูงนะมาเลื่อนชั้นก็ถูกแล้วนี่ คอมเมนต์ถัดไปครับ ถ้าเกิดไม่มีพี่ไทยนะ แล้วฉันจะทำยังไงดี มันคงไม่สนุกแน่ในรายการนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าไม่มีไทยแลนด์เวียดนามก็ยังคงเป็นแชมป์อยู่วันยันค่ำนั่นแหละ แล้วก็มีคอมเมนต์มาต่อกับคอมเมนต์ด้านบนนี้ว่า แต่เราก็ยังมีคาซัคสถานอยู่นะที่เป็นคู่แข่งของเรา คอมเมนต์ต่อมาครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้มันเป็นการแข่งขันระดับเอเชียทั้งหมดเลยยังไงกัน หากปีนี้นะเกาหลีใต้ตกชั้นในเนชั่นลีกในปีหน้าในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คงมีเกาหลีใต้เข้าร่วมอย่างแน่นอน เวียดนามนะอาจจะได้สูสีขึ้นมาหน่อย คอมเมนต์ถัดไปครับ ฉันนะอยากให้เวียดนามเล่นในทัวร์นาเมนต์ในระดับโลก แล้วก็ในทัวร์นาเมนต์ AVC ครับในเวลาเดียวกัน คอมเมนต์เวียดนามต่อมาครับ ฉันนะอยากให้วอลเลย์บอลเวียดนามนะมีความมั่นใจและคว้าชัยมาทั้งหมดให้ได้เลย คอมเมนต์เวียดนามต่อมาครับ ดูซิว่าเวียดนามU21 นะจะได้รับการอนุญาตในการเล่นในการนี้หรือเปล่า เราน่าส่งดาวรุ่งแล้วก็นักกีฬาบางคนมาร่วมเล่นในการนี้เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวันข้างหน้า คอมเมนต์ต่อมาครับ ตารางในปีนี้มันโคตรแน่นเลย แม้ว่าในรายการนี้เราน่ะจะเจอทีมอ่อนแอก็ตาม เราน่ะก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไป คอมเมนต์ถัดมาครับ เรานะ่ะมีการแข่งขันมากเกินไปหรือเปล่า ในปีนี้มันเหมือนว่ามีเกือบ 3-4 รายการเลยนะที่เวียดนามมาลงเล่น แต่ไทยเนี่ยก็เช่นกัน คอมเมนต์ถัดมาครับ กลุ่มนี้มันค่อนข้างง่ายเลยตราบใดที่พวกเราเน่ะเล่นอย่างมีประสิทธิภาพและไม่ประมาทสาวเวียดนามน่ะน่าคว้าชัยได้อย่างแน่นอนในกลุ่มนี้ การแข่งขันในครั้งนี้นะมันเป็นโอกาสของเวียดนามในการสะสมคะแนนไปในการระดับโลกต่อไป เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่ดีในอนาคตในระดับโลก ดังนั้นสาวเวียดนามน่ะก็ต้องพยายามสะสมคะแนนอย่างช้าๆและมั่นคง คอมเมนต์ต่อมาครับ เวียดนามจะเป็นตัวแทนของเอเชียในอนาคตที่จะไปรายการระดับโลกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ นับรอบสุดท้ายเลยนะ พวกเราเนี่ยก็คงเจอคาซัคสถานอย่างแน่นอน คาซัคสถานนี่คงไม่เท่าไหร่หรอก คอมเมนต์ถัดไปครับ หวังว่า 4T จะไม่มารายการนี้นะ เพราะเวียดนามน่ะยังไงก็เป็นแชมป์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูวอลเลย์บอลทั้งวันทั้งคืน ผมบอกว่าเวียดนามน่ะโคตรเจ๋งไปเลย คอมเมนต์ถัดมาครับได้กล่าวว่า สมัยก่อนเราน่ะยังเป็นคู่กับคาซัคสถานอยู่เลย แต่พอมาเดี๋ยวนี้นะฉันนั้นรู้สึกท้อแท้แล้วที่เราน่ะเจอคาซัคสถาน คอมเมนต์ถัดมาครับ ดูเหมือนว่าทัวร์นาเมนต์นี้เราน่าจะเอาU21 มาร่วมแข่งด้วยนะ เพื่อได้รับชัยชนะที่ดี คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ฉันนะตั้งตารอทนไม่ไหวแล้วในทัวร์นาเมนต์นี้ คอมเมนต์ถัดมาครับ โต๊ะของเวียดนามนี่มันเรียบง่ายเหลือเกิน คอมเมนต์ถัดไปครับ ปฏิทินของเวียดนามปีนี้มันโคตรแน่นเลย คอมเมนต์ถัดมาครับ พอชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ เราน่ะก็จะได้ไประดับเอเชียหรือเปล่า แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกับคอมเมนต์ด้านบนนี้ว่า ในทัวร์นาเมนต์นี้มันเป็นแค่สะสมคะแนนไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมต่างๆนะมักจะอ่อนอยู่เสมอนั่นแหละ เวียดนามนะคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ต่อไป ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่หรอก เวียดนามนะยังมีความสามารถที่ดีพอในตอนนี้ แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาวเวียดนาม ระดับของ VNL มันเป็นเรื่องยากสำหรับเวียดนาม เวียดนามนะยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก จบไปนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม แม้ว่าวอลเลย์บอลเวียดนามหญิงจะเข้าร่วมในรายการ AVC Nation ครับที่ประเทศเวียดนามเองที่เวียดนามนะเป็นเจ้าภาพ แถมแฟนคลับเวียดนามบางคนนะครับสุดมั่นใจว่าตัวเองนะดีพอที่จะคว้าแชมป์อีกครั้งหนึ่งได้อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นการสะสมคะแนนระดับโลกของเวียดนามไปเรื่อยๆในความฝันในอนาคตก็จะไปร่วมเนชั่นลีกได้ในอนาคต ถ้าเกิดสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อมาชนยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียระหว่างไทย จีน ญี่ปุ่นก็เกาหลีใต้ในอนาคตต่อไป ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยนะครับสำหรับในช่วงนี้สำหรับเวียดนาม เพราะว่าการสะสมคะแนนนะอาจจะมีมากพอ เพราะว่าปีนี้ในรายการของเวียดนามนะอาจจะมีหลายรายการหน่อยนะครับในการสะสมคะแนน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยนะครับที่จะมาอยู่อันดับที่ใกล้ๆไทย ในตอนนี้มันอาจจะโคตรยากเลย เพราะว่าไทยตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 ของโลก ส่วนเวียดนามอยู่อันดับที่ 30 กว่าของโลกเลยนะครับ แม้ในทัวร์นาเมนต์นี้จะมีการสะสมคะแนนระดับโลกนะครับ ก็เลยทำให้เวียดนามสุดมั่นใจเลย จะมีการขยับไปเรื่อยๆนะครับ จนทำให้ชาวเวียดนามนะมั่นใจว่าจะเป็นแชมป์ใน AVC Nation ครับอีกสมัยหนึ่งได้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอดนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับท่าน สวัสดีครับทุกคน ได้ไปเข้าร่วมรายการระดับโลก